ทำไมจงหวายสวงเข้ามายุ่งกับศูนย์กุมารเวช
นายพูดอะไรของนาย จงหวายทรงเป็นผอ.สถาบันแพทยศาสตร์อันหนีไปที่สร้างบุคลากรเขาเต็มใจช่วยหางบสร้างศูนย์กุมารเวชจะฉันปฏิเสธเหรอ
เขาจะใจดีขนาดนั้นเหรอ
นายอย่างงี่เง่าสิ
หลินเหมยซื้อตายยังไงนายจำได้ไหม นายไม่รู้สึกผิดเลยเหรอ พูดจะไม่รู้เรื่องอย่าเพิ่งไป
สองคนนี้เป็นอะไรกันอีกเนี่ย
ถามเขาสิ
เฮ้ย ฉันก็อยากรู้ว่าร่วมมือกันตั้งแต่เมื่อไร ศูนย์กุมารเวชเกี่ยวอะไรกับเขา
นี่
นี่
ฮะ
ไฟดับไฟดับ
โอ้ย คนไข้ฉันเป็นไงเนี่ย
ไฟดับเหรอ
โรงพยาบาลมีไฟสำรอง
เร่งมือหน่อยพาผู้ป่วยกลับห้อง
เฮ้ย นี่ให้พวกเขาจัดการเถอะ ไปรับฝาแฝดได้แล้วไปเถอะ ทำไมโรงพยาบาลถึงไฟดับ
อันตรายต่อผู้ป่วยที่ใช้เครื่องมือ
ไม่ต้องห่วงนะคะโรงพยาบาลมีหม้อแปลงสำรองไฟ
เตาไฟฉุกเฉิน
ไม่ต้องห่วงนะคะทางเรากำลังจัดการอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
โอเค
ไม่ต้องห่วงนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ นี่เกาลูนตะวันออกไฟดับหมดเลยทางกรมรับทราบแล้วเขาจะจัดการให้นี่กระจายผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลอื่นนะตอนนี้เราต้องแบ่งผู้ป่วยก่อน ถ้าต้องย้ายโรงพยาบาลจริงๆก็ยังทัน
โอเคค่ะ
โอเคนะ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ช่วยหน่อย พาลูกไปโรงพยาบาลที
ส่งมาเลย
มีอะไรคะหมอข่วง
เช็คด่วน
ทางนี้ค่ะ
ชีพจร180หายใจ50อุณหภูมิ34องศา หลังให้ออกซิเจนเพิ่มขึ้นเป็น 94%
อุณหภูมิต่ำมากเอาผ้ามาคลุมตัว
ค่ะ
เอาเลือดไปตรวจวัดค่าทุกตัว CT สแกนเอ็กซเรย์หน้าอก